ทัดมีความหมายว่าการสอดหรือเสียบสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ตรงเหนือใบหู เช่น ผู้ที่รำสีนวลผู้นั้นทัดดอกไม้ดอกโต
เนื่องจากที่ที่ทัดดอกไม้อยู่เหนือหู จึงใช้คำว่าทัดหูด้วย เช่น เอาผมทัดหูไว้ จะได้ไม่รกหน้า คำว่าทัด ใช้เป็นคำเรียกทรงผมผู้หญิงในสมัยก่อนทรงหนึ่ง ด้านหลังตัดผมสั้นแค่ท้ายทอย และตัดไล่ขึ้นข้างบนเล็กน้อย ด้านข้างเจียนให้สั้นพอควรแต่ไว้จอนยาว เอาจอนนั้นไว้เกี่ยวกับดอกไม้หรือเครื่องประดับ เรียกผมทรงนั้นว่าผมทัด
คำว่าทัดปรากฏอีกคำหนึ่งคือทัดดอกไม้
ทัดดอกไม้ เป็นคำเรียกส่วนอวัยวะบริเวณระหว่างหูกับขมับ เป็นส่วนที่กะโหลกศีรษะบางกว่าส่วนอื่น และมีหลอดเลือดแดงพาดผ่าน จึงมักเป็นจุดอ่อนให้ศัตรูทำร้าย เช่น เมื่อโจรจะเข้ามาทำร้าย เราก็ใช้ไม้ตะพดในมือฟาดไปตรงทัดดอกไม้ โจรผู้นั้นก็ล้มลงหมดฤทธิ์ไปทันที